ตัวนี้ปลาก็กินดี ปลาดุกเห็นปลาดุกชอบแบบนี้นะครับ ตามที่เคยผมใส่มาเนาะ สวัสดีครับ ผมเฉลียวคนบ้านนอก วันนี้ก็จะพาทุกท่านมาทำเหยื่อเนาะใส่เบ็ดปลาช่อนปลาดุกนะครับ เป็นหอยเชอรี่ครับผมนะครับ ถ้าตัวใหญ่เราก็จะตัดเป็นชิ้นนะครับ ถ้าใหญ่เกินก็ตัด 2-3 ชิ้น อันนี้น่าจะได้2ชิ้นนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวเล็กแบบนี้ก็ชิ้นเดียวนะครับ อ่ะวันนี้ผมจะมาทำให้น้องๆมือใหม่ดูเนาะ เผื่อน้องๆมือใหม่ หาเหยื่อไม่ได้ก็เอาหอยนะครับ หอยมันหาง่ายเนาะตามทุ่งนาเรา นี่ครับ ทุบให้มันแตก เอาส่วนไหนของหอยเชอรี่ FC อาจจะถามเนาะ นี่ครับ ได้หมดทุกส่วนนะครับ ได้หมดทุกส่วน ตรงนี้ก็ได้นะครับผมนะครับ ตรงนี้ปลาก็กินดี ปลาดุกเห็นปลาดุกชอบแบบนี้นะครับ ตามที่เคยผมใส่มาเนาะ FC ก็ ลองดูนะครับ นี่ครับชิ้นแบบนี้ หนึ่งหลัง นะครับปลาดุกชอบ ถ้าเป็นหัวแบบนี้ก็ปาดสัก2ชิ้นนะครับ อันนี้น่าจะใหญ่ไป นะครับผม ชิ้น จากนั้นก็ใช้เบ็ด นี่ผมเบ็ดมา ใส่เหยื่อให้ FC ดู นะครับ กรอบแบบนี้ นะครับกรอบแบบนี้ อันนี้ใหญ่ไปนะครับ ตัดให้มันเล็กหน่อยจะดีมันจะปลามันจะกินแล้วติดง่ายนะครับ ครับประมาณนี้ ปลาช่อนนะครับชอบนะครับปลาช่อน ถ้าใส่เบ็ดตามอ่างตามคลองก็ ทำแบบนี้เลยนะครับ แต่ตามทุ่งนาก็แบบนี้เหมือนกันนะครับ ครับ มีชิ้นใหญ่ไป นะครับขนาดนี้นะครับผม ไม่ต้องใหญ่มากใหญ่มากมันจะ ติดยากนะครับ เวลาเรากรอกก็เน้นตรงไหนที่มันอ่อนๆเนาะนะครับอ่อนๆ นี่ครับผมแบบนี้ ครับ อันนี้ผมเอาเบ็ด2ดวงมาให้ทุกท่านดูเนาะนะครับ ดวงเดียวผมไม่ได้เอาออกมานะครับจะเป็นแบบนี้ ดวงบนก็จะเกาะเหยื่อ ดวงล่างก็จะปล่อย เวลาปลามากินนะครับ ส่วนมากแล้วมันก็จะนะครับ เวลามันกัดเหยื่อผิดปั๊บ มันโดนเบ็ดเราด้านล่างนะครับ เหยื่อเราก็จะเหลือ โอเคครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมมาทำเหยื่อให้ดูเนาะ เหยื่อใส่เบ็ดปลาช่อนปลาดุกตามทุ่งนานะครับ ก็ดีระดับหนึ่งนะครับ ถ้าตัวเล็กแบบนี้ก็ นะครับ ทุบก็ใช้ได้หลังหนึ่ง นะครับ ถ้าเป็นตัวใหญ่แบบนี้ก็3หลังนะครับเนาะ3หลัง ปาดตามที่ผมทำไม่ต้องชิ้นใหญ่มากประมาณนี้ ขนาดนิ้วมือเรานะครับ ถ้าตัวใหญ่ก็ปาดได้ถึง4 4 5หลังนะครับ โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ